กลียวแล้วนะครับ เกลียวมันล้มหมดแล้ว หลังจากที่รื้ออ่างลงมาแล้วนะครับ ก็ปัญหามันก็จะ คาไว้นะครับเนี่ย คุณเห็นพวกเศษกาวเศษเอ่อ ที่มันทิ้งไว้ไหมนะครับ ผมก็ต้องมานั่งไล่ขัดให้มันสะอาดนะครับ เพื่อทากาวขึ้นไปใหม่ หรือเพื่อเปลี่ยนเอ่อ ชุด พวก โปรเกนขึ้นไปใหม่นะครับ ต้องทาต้องขัดออกให้หมดนะครับ เนี่ย ต้องขัดออกให้หมดนะครับ ไม่ใช่ว่าถอดอ่างเสร็จปุ๊บ แล้ว ประกบขึ้นไปแล้วมันจะจบนะครับ เดี๋ยวมันจะเกิดปัญหาตามมา คือน้ำมันเครื่องรั่วซึมทำ ทำความสะอาด ไม่หมดนะครับ เนี่ยไอ้พวกเนี้ยต้องขัดให้เอี่ยม ก็ใช้นี่แหละ เครื่องขัดนี่เลยครับ ลูกหมู หรือสว่านนี่แหละครับ ขัดให้มันสะอาด อ๋อ ก็เอาไว้กันให้ดูนะครับ เวลาถอดอ่างน้ำมันเครื่องก็ต้องทำความสะอาดให้ดีนะครับ แล้วก็ทากาวขึ้นไปใหม่ หรือว่าทาโปรเกนขึ้นไปใหม่ นะครับ ถ้ามีโปรเกนก็ใส่โปรเกน ถ้าไม่มีโปรเกนก็อัดกาวขึ้นไป นะครับ ดูนะครับ ขัดออกหมดแล้วนะครับ ใสกิ๊กๆทุกซอกทุกมุมนะครับ ต้องใช้เวลานิดนึง นะครับ ใช้เวลานิดนึง กลัวจะออกหมดนะครับ อันนี้คืออ่างอ่างน้ำมันเครื่องนะครับ ที่ลูกค้าเขาบอกว่าอยากให้ มาต๊าปเกลียวนะครับ รูเดิมนะครับ รูเดิมหรือเกลียวข้างในมันล้มมันไปหมดแล้วนะครับ ดูกันเอา นะครับ มันไม่มีเกลียวแล้วนะครับ เกลียวมันล้มหมดแล้วนะครับ แล้วลูกค้าก็ซื้อน็อตมาให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะต๊าปเกลียวนะครับ ให้ที่ร้านเขาฝังเกลียวใช้เกลียวเดิม นะครับ เกลียวเดิมหรือเกลียวน็อตเขาเนี้ยน็อตเดิมเนี้ยน็อตไม่เปลี่ยนน็อตนะครับ ไม่ไม่เปลี่ยนน็อตแต่เอาน็อตเดิมนะครับ แล้วก็ ฝังเกลียวเข้าไปใหม่นะครับ ค่าใช้จ่ายต้องมีอยู่แล้วนะครับ รูละต้องมี ห้าถึงหกร้อย นะครับ เพราะจ้างเขาอีกที ผมก็อาจจะมาบวกเพิ่มบ้างนะครับ ค่าน้ำมันบ้าง ค่าอะไรบ้าง ค่าราคาโทรศัพท์ของผมบ้าง มันก็เป็นเรื่องปกติอันนี้นะครับ ก็เป็นเรื่องปกติ ผมก็จ้างเขาอีกที นะครับ ก็ ฝักบัวก็ได้ถอดออกมาแล้วนะครับ ก็ล้างให้ด้วยนะครับ อันไหนตันก็จะล้างให้นะครับ อันนี้ล้างทำความสะอาดหมดแล้วนะ พวกอ่างเนี้ยล้างทำความสะอาดนะครับ อ่างบุบก็พยายามตอกมันขึ้นมาให้ได้นะครับ นี่ล้างสะอาดหมดแล้วนะครับกาวคราบคงคราบกาวขัดอย่างดีนะครับ ขัดให้อย่างดีนะครับเดี๋ยวปัญหามันจะเกิดนะครับเดี๋ยวมันรั่วมันซึมอีก ก็ไม่อยากมานั่งแก้งานไม่อยากมาปวดหัวนะครับทำไปแล้วก็ต้องเอาให้มันจบนะครับเสียเวลาหน่อย นะครับ ค่าแรงค่าแรงก็คิดตามหน้างานนะครับ เจ็ดถึงแปดร้อย ค่าเสียเวลาก็ว่ากันไปนะครับลูกค้าเอาน้ำมันมาเองก็ไม่ได้ว่าอะไรนะครับค่าน้ำมันก็ไม่ต้องเสียแค่นั้นเองนะครับ ค่าน้ำมันก็ไม่ต้องเสียนะครับเสียแต่ค่าแรงกันไปนะครับ ถ้าใครอยากทำรถหรือว่ายังไงก็ ลองปรึกษาถบสามกันดูนะครับ ผมทำได้ให้ทุกอย่างขอให้มีเวลาให้ผมสักนิดนึง นะครับผมเดี๋ยวผมจะเก็บงานให้นะครับถ่ายน้ำมันคงน้ำมันเครื่องลูกค้าซื้อมาหมดแล้วล่ะพวกน้ำมันเครื่องพวกกอง อ่ะ ของคันนี้นะครับคันสีแดงเปลี่ยนยางซีลวาล์วเสร็จแล้วนะครับ เปลี่ยนยางซีลซีลวาล์วเสร็จแล้วนะครับ เปลี่ยนยางซีลวาล์วแบบไม่ต้องเปิดฝาสูบนะครับผม แล้วก็พวกรอบเดินเบาก็ ทำให้แล้วนะครับนี่ย้ายมาไว้ใต้ลิ้นปีกผีเสื้อหมดเลยนะครับ ผมจะย้ายมาไว้ลิ้นปีกผีเสื้อให้หมดนะครับไอตัวรอบเดินมาต่างๆนานาที่เคย ติดตั้งไว้ค้ำมาแล้วเอามาติดไว้อยู่แถวๆเนี้ยแถวๆโชว์โชว์แถวๆเนี้ยผมจะเอาไว้อย่างเงี้ยเรียบร้อยนะครับเรียบร้อยแล้วก็เหมือนเดิมจากโรงงานที่เขาทำนะครับ คันนี้เกียร์ธรรมดาจะชดเชยหมุนพวงมาลัยได้ด้วยนะหมุนพวงชดเชยพวงมาลัยได้ด้วย นะครับเกียร์ธรรมดาเปิดแอร์นะครับตอนเช้าสตาร์ทตอน warm ให้นะครับหมุนพวงมาลัยชดเชยให้เพราะมันมีสวิตช์นะครับแรงดันอยู่ตรงนี้นะครับปั๊ม power นะครับตรงนี้เป็นตัวสำคัญนะครับเวลา ปั๊ม power ทำงานหรือเวลาเราหมุนจะมีแรงดันสัญญาณลบออกมานะครับหมุนพวงมาลัยปุ๊บสัญญาณลบมันจะออกมาตรงนี้นะครับแล้วก็ไปสั่งให้ vacuum ชดเชยรอบนะครับผม ก็หลักการก็มีประมาณนี้นะครับค่าเสียเวลาค่าทำค่า ทำนู่นทำนี่นะครับเนี่ยค่าเสียเวลาของผมมีอะไรบ้างเนี่ยครับ ดูนั่งเจาะแล้วก็มานั่งโมไอตัวลิ้นปีกผีเสื้อไอตัววาล์วไขขี้ผึ้งแล้วก็มานั่งต่อสายไฟ นะครับค่าแรงค่าครูค่าวิชาก็ประมาณนี้นะครับเท่าที่ทำให้ลูกค้าหลายๆคนก็ลูกค้าหลายๆคนก็ happy ending นะครับเปลี่ยนยางซีลวาล์วก็จบละนะครับเปลี่ยนยางซีลวาล์วแบบไม่ต้องเปิดฝาสูบ นะครับผมผมบอกลูกค้าแล้วว่าทำราคาถูกก่อนไม่ต้องไปทำเครื่อง นะครับทำเปลี่ยนยางซีลวาล์วก่อนนะครับอาการควันไหลนะครับผม ผมไม่ได้บอกว่าจะหาย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับลองทำราคาถูกก่อนนะครับผม ครับครับครับโอเคจบครับผม ถอดอ่างเพื่อมาต๊าปเกลียวแล้วทำความสะอาด กาวที่เขาทามาแรกๆนะครับแล้วก็ อัดกาวขึ้นไปใหม่ ถ้าไม่ทำแบบนี้เดี๋ยวมันจะรั่วมันจะซึมนะครับเดี๋ยวงานไม่จบ